จากการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง ครั้งที่ หกทับสองห้าหกสี่ มีมติให้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง ดำเนินการจัดกิจกรรมนวัตกรรม สบู่สมุนไพรว่านสาวหลงผสมน้ำผึ้ง ภายใต้ตัวชี้วัด การคิดริเริ่มสร้างสรรค์ หรือนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนางาน สภาเกษตรกรจังหวัดระนองและสำนักงาน จับมือกันบูรณาการงานร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง จัดอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้การแปรรูป สบู่สมุนไพรว่านสาวหลงผสมน้ำผึ้ง และดำเนินการประชาสัมพันธ์ องค์ความรู้นวัตกรรมใหม่ที่ได้ และขยายผลการปฏิบัติงานในพื้นที่ต่างๆ โดยการประสานความร่วมมือ ระหว่างบริษัท เอ็กเพอร์ทิส ประเทศไทย จำกัด ในการวิเคราะห์สรรพคุณสมุนไพรว่านสาวหลง และมีภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือดังนี้ กลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งโพรงตำบลม่วงกลวง กลุ่มหัตถกรรมบ้านบางมัน เจ็ดสิบ กศน.ตำบลบางลิ้น สภาองค์กรชุมชนตำบลบางลิ้น หอการค้าระนอง และเกษตรกรผู้ให้ความสนใจ มาทำความรู้จักกับสมุนไพรว่านสาวหลงกันนะครับ ว่านสาวหลงเป็นสมุนไพรท้องถิ่นไทย เรียกกันในหลายชื่อว่า ว่านสาวหลง ว่านฤาษีผสม หรือว่านฤาษีสร้าง ว่านสาวหลงมีประโยชน์ดังนี้นะครับ ว่านสาวหลงด้วยความเชื่อว่าเป็นว่านมหานิยม ใครปลูกไว้ในบ้านก็จะเป็นที่รักที่นิยมชมชอบของคนอื่น ทั้งหญิงและชาย มีคนไปมาหาสู่ไม่ขาดสาย รวมถึงช่วยให้ทำมาค้าขึ้นร่ำรวย และเป็นสิริมงคลแก่คนในครอบครัว ว่านสาวหลงเป็นว่านแปลก นอกจากจะปลูกไว้เพื่อเป็นไม้มงคลแล้ว ยังจะปลูกไว้ในแง่ของไม้ประดับและไม้หายากอีกด้วย หัวหรือแง่งนำมาตากแห้ง บดให้เป็นผงและชงเป็นชาดื่มได้ น้ำมันหอมระเหย จากดอกและหัว ใช้เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง อาทิเช่น น้ำหอม ครีมบำรุงผิว สบู่ ใช้ทานวดแก้อาการปวดเมื่อยก็ได้นะครับ หัวและรากนิยมมาตากแห้งและบดสำหรับผสมทำพระเครื่องหรือเครื่องรางของขลัง วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมครั้งนี้คือ เพื่อพัฒนาสมุนไพรพื้นบ้าน และวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน นำมาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เกิดนวัตกรรมใหม่ เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร พร้อมทั้งองค์ความรู้ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ เพื่อยกระดับของเกษตรกร องค์กรเกษตรกรรายสินค้า จากการผลิตและการขายผลผลิตในวัตถุดิบเพียงอย่างเดียวนำมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม ยกระดับมาตรฐานสินค้า สร้างอัตลักษณ์ของชุมชน และสร้างรายได้เพิ่มให้แก่เกษตรกร องค์กรเกษตรกรได้ ลักษณะของกิจกรรมในครั้งนี้ วิเคราะห์สรรพคุณสมุนไพรว่านสาวหลง จัดอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ การแปรรูป การออกแบบบรรจุภัณฑ์ ดำเนินการประชาสัมพันธ์ องค์ความรู้นวัตกรรมใหม่ที่ได้ และขยายผลไปปฏิบัติในพื้นที่ต่อไป ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการแปรรูปสมุนไพรว่านสาวหลงผสมน้ำผึ้ง เกษตรกรมีความรู้ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ เกษตรกรสามารถยกระดับสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่ม เพิ่มรายได้ให้กับกลุ่ม ผลสำเร็จจากการติดตามงานหลังการอบรม กลุ่มเกษตรกรนำองค์ความรู้ที่ได้จากการอบรม ไปขยายผลให้กับสมาชิกภายในกลุ่ม ทำให้เกิดการสร้างรายได้จากการแปรรูปสินค้าจากกิจกรรมพัฒนานวัตกรรม สบู่สมุนไพรว่านสาวหลงผสมน้ำผึ้ง อย่างเป็นรูปธรรม
กรจังหวัดระนองนะคะที่ว่า ได้เชิญกลุ่มมาเรียนรู้วันนี้นะคะก็คือขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยนะคะก็ความรู้ที่ได้วันนี้ก็คือได้ความรู้มากเลยก็คืออันดับแรกก็คือการทำสบู่เนี่ยค่ะอันดับแรกที่ว่าน้องน้องอ้อมโทรไปก็คือนะคะก็คือว่านสาวหลงนี่คือติดใจอยู่แล้วนะคะ ก็ติดใจสามีให้มาเลยนะคะให้มาเลยนะคะตัวนี้ก็คือความรู้ที่ได้วันนี้ก็คือวิธีการที่ว่าเราวิธีทำวิธีกวนว่ากวนแบบไหน บางคนไม่รู้นะคะกวนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาก็คือไม่ได้มันจะเป็นฟองเกิดฟองอากาศขึ้นมาก็คือไม่สวยนะคะการกวนแล้วก็วิธีผสมว่านสาวหลงว่าทำแบบไหนเราก็ไม่รู้วิธีผสมก็วัน
ก็ดีใจมากนะคะที่จะได้นำความรู้วันนี้นะคะ ไปปฏิบัติแล้วก็ไปสร้างรายได้ให้กลุ่มนะคะ ก็คือเพิ่มมูลค่าจากน้ำผึ้งของเรานะคะแต่ก่อนเราขายแต่น้ำผึ้งนะคะ อ่าวันนี้ก็ได้อบรมเป็นสบู่นะคะแปรรูปสบู่นะคะทำจากว่านสาวหลงนะคะ ใครใช้แล้วก็สาวรักสาวหลง แน่ นะคะอ่านะคะอันนี้ก็คือ เราก็ไปเขียนสตอรี่นะคะเพิ่มมูลค่าสบู่ของเรานะคะ ท่านก็ขึ้นกลุ่มกับเรานะคะกลุ่มนี้นะคะก็ถือว่ามีความเข้มแข็งอย่างมากนะคะกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่น่ารักนะคะ เชิญมาอบรมก็มาตลอดนะคะกลุ่มนี้นะคะก็คือมีความรู้นะคะและก็นำไปทำจริงๆนะคะปฏิบัติจริงๆนะคะก็สร้างรายได้นะคะในกลุ่ม และเพิ่มมูลค่าสินค้าของตนเองนะคะ เราจะไม่ได้พึ่งพาคือพึ่งพาตนเองนะคะตัวนี้นะคะก็คือน่าชื่นชมนะคะกลุ่มนี้นะคะค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทางอาจารย์นะคะทางอาจารย์วิทยาลัยเกษตรและวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนองนะคะนางสาวภัควดีจันทร์ค่อมนะคะนะคะผู้ที่นำความรู้มาให้วันนี้นะคะ ได้ความรู้มากๆนะคะ ทางหัวหน้าสำนักงานก็ดูด้วยนะคะได้ความรู้ด้วยนะคะก็น้องๆนะคะที่สำนักงานนะคะก็จะส่งเสริมส่งเสริมต่อนะคะไปเป็นพิธีกรต่ออย่างเงี้ยนะคะเป็นวิทยากรต่อสอนสอนสอนกลุ่มต่อไปนะคะ